ขอกราบสวัสดีครับผม วันนี้กับผมพชรพลคนกาฝากจะนำท่านมาพบกับกาฝากสิบฝากมงคลนะครับผม ท่านใดสนใจทักมานะครับ วันนี้ลดเป็นพิเศษนะครับ ฝาก สิบฝาก สองพันห้าร้อย ไม่ขายนะครับ ฝากละสองร้อยห้าสิบบาท วันนี้ไม่ขายนะครับลดเป็นพิเศษวันนี้วันเดียวนะครับ ยังมีของแถมคือกิ่งกาฝากเพกานะครับ โทรมาวันนี้นะครับ คืนวันนี้นะครับ หลังจาก จบคลิปไปนะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับผม สิบฝากมงคลนะครับผมฝากแรกคือกาฝากรักนะครับ นี่กาฝากรักกิ่งแก่นะครับผม ฝากรักนะครับ นับหนึ่งฝากรักที่สองก็ มะยมนะครับกาฝากมะยมนะครับผม รักยมแล้วก็ต้องยอนะครับรักยมยอนี่กาฝากยอนะครับ ต่อไปกัน กากาฝากมะรุมนะครับผม มะรุม นะครับท่านใดสนใจทักมานะครับวันนี้วันเดียวนะครับพี่น้องครับโปรครับวันนี้วันเดียว ต่อไปครับกาฝากมะขามนะครับผม นะครับกาฝากมะขาม ต่อไปเป็นกาฝากตะคำนะครับผมกาฝากตะคำ ท่านใดสนใจนะครับเชิญได้นะครับโทรมาได้คุยกันได้นะครับต่อไปเป็นกาฝากคูณครับค้ำคูณนะครับพี่น้องครับ ต่อไปก็เป็นพะยุงนะครับกาฝากพะยุงนะครับ ต่อไปเป็นกาฝากขนุนนะครับหนุนนำนะครับหนุน นะครับกาฝากขนุนนะครับสวยๆนะครับพี่น้องครับ ต่อไปเป็นกาฝากทับทิมนะครับสิบฝากมงคลนะครับ ซื้อวันนี้นะครับโปรวันนี้วันเดียวนะครับวันนี้นะครับ โทรมาวันนี้วันเดียวนะครับ ของแถมคือกิ่งเพกานะครับผมกิ่งกาฝากเพกาหนึ่งอันนะครับ ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับขนาด ขนาด ปากกานะครับผม สิบฝากมงคลนะครับท่านใดสนใจโปรนะครับวันนี้ สองพันห้าร้อย ไม่ขาย สองพัน ไม่ขายถ้าสนใจทักมาคุยกันได้นะครับผมสิบฝากมงคล นะครับ ที่เบอร์โทรที่ศูนย์ แปด ห้า แปด ศูนย์ แปด ห้า แปด หก สี่นะครับศูนย์ แปด ห้า แปด หก สี่ สอง สอง สาม สามครับ ศูนย์ แปด ห้า แปด หก สี่ สอง สอง สาม สาม วันนี้วันเดียวนะครับพี่น้องครับวันนี้วันโปร สิบฝากมงคลพชรพล นำเสนอท่านนะครับวันนี้วันเดียวนะครับพี่น้องครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ